กลับสวัสดีจ้า ช่องสาระจับฉ่ายสองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ใครเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แอดบีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันติ่งแนวทางดีๆ ให้แก่แอดบีนะจ๊ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามไม่รีบกดติดตามไว้เลยจ้า จะได้ไม่พลาดกับแนวทางนะ เดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนอะพูดไปพูดมาเดี๋ยวมันจะงงแล้วก็วนกันไปนะ วันนี้นะแอดบีจะให้ทุกคนนะคะ นี่นะ คือลาวสตาร์ วี ไอ พี นะของวันที่หนึ่งนะและเราจะให้ทุกคนวิ่งเก้าลูดสามนะ ชุดวินนี้เราจะให้ทุกคนนะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็นสามหก สามห้า แล้วก็สามสี่นะคะ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสาม แต่ถ้าใครชอบเลขเก้าให้เอาเลขเก้าไปลูด แล้วก็มาวิ่งสามแทนได้จ้ะ นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นลาวสตาร์ วี ไอ พี ของวันที่หนึ่งนะคะ เอ๊ะวันนี้วันที่สองหรือเปล่า เอาวันที่หนึ่งสิงหานะคะ ก็ให้ทุกคนวิ่งแปดลูดสามนะคะ ทำการนะคะจับมัดวินให้หมดเลยนะ เราจะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็นสามศูนย์ สามสอง แล้วก็สามหนึ่งนะคะ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นศูนย์นะจ๊ะ แต่ถ้าใครชอบแปดก็เอาแปดไปลูด แล้วก็ เอาก็เอาศูนย์ไปวิ่งแทนได้ แล้วแต่ เอฟ ซี ที่จะ เลือกเสี่ยงดวงหรือโชคนะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่สอง เราจะให้ทุกคนวิ่งหก ลูดหนึ่งนะคะ วินจับมัดกันให้หมดค่ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็นสิบสี่ สิบสอง แล้วก็สิบสาม นะคะ แล้วก็ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งนะจ๊ะ ต่อมาดาวโจนส์สตาร์นะคะ ดาวโจนส์สตาร์ของวันที่สอง เราจะให้ทุกคนวิ่งศูนย์ลูดสองนะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็นสองห้า สองสี่ สองสาม เลขสามตัวให้เป็นดังนี้ โอ้ยผิด เลขสามตัวให้เป็นดังนี้นะคะ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสองนะจ๊ะ ต่อมาดาวโจนส์ปกติของวันที่สองนะคะ ให้วิ่งศูนย์ ลูดห้านะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็นห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ฟันวิ่งบนรุ่นล่างตัวเดียวให้เป็นห้านะคะ อันนี้ก็คือแนวทางของแอดบีนะคะ เราจะลงให้ทุกวันช่องนี้นะคะ และถ้าใครอยากได้สูตรนะคะ ให้ไปที่ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ พิมพ์เข้าไปเลย มันจะมีคนสวยๆขึ้นมาเป๊ะเลยนะคะ คือช่องแรกของแอดบี อันนี้คือช่องสอง เก็บไว้สำหรับลงเลขโดยตรงให้กับสมาชิกนะ ถ้าใครสายดาวโจนส์ให้มาเลยช่องนี้นะคะ ช่องนี้เลย เพราะว่าเราจะไม่ลงเยอะนะคะ ไม่ลงเยอะนะคะ เพราะว่าแอดบีมีงานประจำอยู่นะ ก็เลยต้องลงให้แค่นี้นะคะ ถ้าเราได้สูตรใหม่ๆ เราจะไปชง เอ้ย จะไปลงสูตรที่ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก็พิมพ์เอานะคะ มันจะเจออยู่นะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนด้วยจ้า สวัสดีค่ะ